จ้าเขารออยู่นะเนี่ย
ยั งไปไม่ได้ยังไปไม่ได้
ธุระยังมีเยอะอยู่เนี่ย
อย่าเพิ่งไปยังไปไม่ได้
อืม
คุณชื่ออะไร
ปัดเทือง
ประเทืองดังๆชื่อนางประเทืองนะ
ค่ะ
เขาให้ตังค์คุณมาเท่าไหร่
500
ให้มาทั้งหมดกี่คน ให้คุณมาแจกใครบ้าง คุณเอานั่นวางพอคุณเสร็จภารกิจคุณวางอยู่เฉยคุณพูดดีๆพูดมาให้มาทั้งหมดกี่คน ให้มากี่คน
16 คน
16 คนรายชื่ออยู่ไหน เอาออกมา
มีอยู่เนาะ
เร็วๆ คุณจะโดน7 ปีไหม
พี่นี่หนูเรียก
หรือคุณจะไปคุณจะเพิ่งไปมันอยู่ด้วยกันเหมือนเล่นไพ่อ่ะคุณนึกออกไหม
เอาหนูมาดูไปสิไปลูกค้าหนูไม่รู้
รู้อยู่อย่าเพิ่งคุณจะไปหรือคุณจะเอาเนี่ยขึ้นไปกับรถผม
เอา
คุณอย่าคุณรู้จักกัน
รอไปสิไปกลัว
เอาใบโพยมาตังด้วย16 คนก็ 5,000 6 5 30 8,000เอาฟักมาดิเร็วๆก่อนที่ผมจะเอาคุณตัวคุณไปโรงพัก
เอา อยู่บ้าน
อยู่อันนี้เอาที่นี่อยู่บ้านไม่เอาเอาตรงนี้ อย่ามานู่นนี่นั่น อย่ามาเยอะ นิสัยเอาโพยมา พวกคุณนี่มันแล้วอย่าให้ผมเห็นอีกนะจนฝ่าจะเลือกตั้งเสร็จ 6 โมงเย็นวันที่28นะออกจากพื้นที่ไปเลยนะบอกซะก่อนนะผมเอาคุณตายจริง
อืม
ๆคุณก็รู้ว่าโทษมันแรงคุณก็ทำโอ้โหขับเข้าออกไปหนึ่งรถเนี่ยรถจอดเนี่ยนะผมตามตั้งแต่เช้านะ กลางรายชื่อด้วย ตั้งดีๆ เอาเงยหน้า เอาคุณ เอาตังมา
พี่หนูไปได้หรือเปล่านี่ลูกค้าเขารออยู่
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปคุณมันยังไม่ทันตายหรอก
เออ เอา
เอาเงิน 8,000 ค่อยๆนับ นับดีๆ
ตอนแรกว่าจะไปสันติสุขไปเอาที่เขาสั่งเขาไว้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไปไหนผมไม่รู้
ไว้ตรงนี้ ให้เขาดูก่อน มีของที่นอนคิดพอดี
ผู้คุณนี่โอ้โหคุณก็รู้ว่ากฎหมายมันแรงเขาประกาศเปล่าๆออกโทรทัศน์ทุกวันก็ยังทำกันได้คุ้มไหมเนี่ยผมถามคุ้มไหมเฮ้ยเขาติดคุกเนี่ย คุ้มไหม เอาเงยหน้าด้วยเร็วๆนะมันนับให้มันเร็วๆหน่อยเงิน 8,000 มันไม่ได้เยอะอะไรเลย ถือโพยคู่กันยืนแล้วถือโพยคู่กันยืนดีๆหันมาหันหน้าโพยกับเงินมา บอกชื่อนามกุลรับเงินมาจากใครพูดมาดังๆไม่อยากติดคุก
เงินมาจากนายประมวล
ดังๆดังๆ
รับเ
เอาแมสออก
งินมาจากนายประมวลขันชาลี
เบอร์อะไรผู้สมัครเบอร์อะไร
เบอร์ 1
ให้มาเท่าไหร่
8,000
ให้แกทำหน้าที่อะไร เอาเงินไปแจกหัวคะแนนหรือเปล่า
แจกเพื่อน
แจกเพื่อนที่แกรู้จักใช่ไหม
ค่ะ
โอเคตามนี้นะไม่ได้โดนบังคับขู่เข็นนะ
จ้ะ
พูดว่าฉันไม่ได้โดนบังคับขู่เข็น
ฉันไม่ได้โดนบังคับขู่เข็ญ
ชื่ออะไรนามกุลอะไร
คือประเทืองใจราช
โอเคแล้วอย่าให้ผมเห็นจนถึงที่28 6 โมงนะบอกพวกมาป้องบ้านนี้หมด